สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่งและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวของสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาครับ เป็นภูเขาลูกเล็ก ๆ ที่ชื่อว่าเขาคูหา
อืม
ซึ่งในกองข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมีทั้งบทความโบราณคดี บันทึกการเดินทาง หรือแม้แต่รายงานข่าวเชิงสืบสวนสอบสวน มันบอกเล่าเรื่องราวสองเรื่องที่ โอ้โห แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยครับ
ค่ะ
เรื่องหนึ่งคือร่องรอยอารยธรรมโบราณนับพันปี อีกเรื่องคือสมรภูมิการต่อสู้ของชาวบ้านในยุคปัจจุบัน ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสำรวจว่าภูเขาลูกเดียวกันนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง แล้วสองหน้าประวัติศาสตร์นี้มันทับซ้อนกันอยู่ได้ยังไง
ซึ่งนี่คือความน่าทึ่งของสถานที่แห่งนี้เลยนะคะ ที่สามารถเป็นได้ทั้งศาสนสถานโบราณที่เก่าแก่ที่สุด
ครับ
และในขณะเดียวกันก็เป็นอนุสรณ์ของการต่อสู้ภาคประชาชนที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เอง การทำความเข้าใจทั้งสองมิติจะทำให้เราเห็นคุณค่าของเขาคูหาได้อย่างรอบด้านจริง ๆ ค่ะ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันที่มิติทางโบราณคดีกันก่อนเลย ข้อมูลจากทั้ง เฟซไทยสตอรี่ ดอท คอม แล้วก็สำนักศิลปากรที่ สิบเอ็ด สงขลา ระบุตรงกันในจุดที่น่าทึ่งมาก
ค่ะ
คือถ้ำที่เขาคูหาเนี่ยไม่ใช่ถ้ำธรรมชาติ แต่เป็นถ้ำขุดโดยฝีมือมนุษย์ ที่สำคัญคือเป็นถ้ำขุดแห่งเดียวและเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยพบในประเทศไทยเลย
ประเด็นเรื่องถ้ำขุด หรือที่เรียกว่าถ้ำวิหารนี่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะมันสะท้อนถึงเทคโนโลยีและความเชื่อที่ซับซ้อน
ครับ
ลักษณะของถ้ำเป็นสองคูหาที่ขุดเข้าไปในภูเขาหินปูน วางตัวในแนวเหนือใต้ แต่ว่าทั้งสองคูหาเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นทิศมงคลในหลายความเชื่อโบราณ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพิธีกรรมค่ะ
พอเข้าไปดูรายละเอียดในถ้ำทางทิศเหนือ ยิ่งเห็นร่องรอยของพิธีกรรมที่ซับซ้อนชัดขึ้นไปอีกนะครับ
อืม
คือไม่ได้มีแค่แท่นสำหรับประดิษฐานรูปเคารพ แต่บนผนังถ้ำมีการสกัดหินเป็นร่องน้ำอย่างตั้งใจเลย
อ๋อ
เพื่อให้น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้สรงรูปเคารพเนี่ยไหลออกไปสู่อ่างรับน้ำด้านนอก คือมันหมายความว่าพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในถ้ำนั้นซับซ้อนกว่าแค่การบูชาเฉยๆ แต่มีเรื่องการจัดการน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ มันยกระดับความสำคัญของสถานที่นี้ขึ้นไปอีกขั้นเลย
ครับ
ส่วนในถ้ำทางทิศใต้ก็มีหลักฐานชิ้นสำคัญอีกอย่างคือภาพเขียนสีแดงบนผนัง
ครับครับเขียน
นักโบราณคดีสันนิษฐานว่านี่คือสัญลักษณ์โอม อักขระศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดู
อ๋อ โอม
ซึ่งมาจากการรวมเสียงของอักษรสามตัว คืออะอุมะ เป็นตัวแทนของมหาเทพทั้งสามองค์ คือ พระศิวะ พระวิษณุ แล้วก็พระพรหมค่ะ
โอ้
การปรากฏของสัญลักษณ์นี้ถ้าจะเป็นการประกาศเลยว่าที่นี่คือศาสนสถานในสายพราหมณ์ฮินดู
เท่ากับว่าหลักฐานทั้งหมดทั้งลักษณะถ้ำร่องรอยพิธีกรรม แล้วก็สัญลักษณ์ มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ โดยเฉพาะการชี้ไปที่อิทธิพลของลัทธิไสยวนิกาย คือการนับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด ซึ่งเคยรุ่งเรืองอย่างมากบนคาบสมุทรสทิงพระ เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่
ก็คือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน
ใช่ค่ะ ความน่าสนใจคืออิทธิพลเหล่านี้ไม่ได้ลอยมาจากอากาศนะคะ แต่เชื่อมโยงโดยตรงกับการค้าทางทะเลในยุคนั้นเลย
หมายถึงว่าพ่อค้าที่เดินทางมาค้าขาย ก็ได้นำความเชื่อติดตัวมาด้วย
ถูกต้องค่ะ คาบสมุทรสทิงพระเป็นชุมทางการค้าที่สำคัญพ่อค้าชาวอินเดียโดยเฉพาะจากอินเดียใต้เดินทางเข้ามาตั้งชุมชน แล้วก็สร้างศาสนสถานเพื่อประกอบพิธีกรรม
ครับ
หลักฐานที่พบในบริเวณใกล้เคียงก็สนับสนุนเรื่องนี้อย่างดีเลยค่ะ มีทั้งชิ้นส่วนศิวลึงและฐานโยนี หรือประติมากรรมพระวิษณุสี่กรที่แตกหัก แต่ว่ามีชิ้นหนึ่งที่เฉพาะเจาะจงมาก
ชิ้นไหนครับ
รูปหล่อสำริดพระอกัสตยะค่ะ ที่พบในสระน้ำโบราณที่เรียกว่าตระพังพระ
ในบรรดาหลักฐานที่พบทั้งศิวลึงทั้งพระวิษณุ ชื่อของพระอาคัสตยะเนี่ยดูจะเฉพาะเจาะจงไปที่อินเดียใต้มากเป็นพิเศษเลยนะครับ ข้อมูลตรงนี้คงเป็นเหมือนหมุดที่ปักลงไปเลยว่า อิทธิพลมาจากที่ไหนกันแน่
เป็นการเชื่อมจุดที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ เพราะพระอคัสตยะคือเทพฤาษีซึ่งตามความเชื่อในลัทธิไสยวนิกายของอินเดียใต้ท่านคือเทพครู ผู้นำอารยธรรมและความรู้ต่างๆ มาสู่ดินแดนทางใต้
โอ้เทพครู
ค่ะ การพบรูปเคารพของท่านที่นี่ จึงเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์กับอินเดียใต้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย ประกอบกับสถาปัตยกรรมถ้ำวิหารที่เราพูดถึงตอนต้น ก็เป็นรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลโดยตรงจากอินเดีย ที่โด่งดังมากก็คือถ้ำอชันตาและเอโลรา
โห จากภูเขาลูกเล็กๆ กลางทุ่ง กลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้เราเห็นภาพประวัติศาสตร์การค้าและวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์และความสงบที่เรากำลังพูดถึงนี่แหละครับ ที่ทำให้เรื่องราวในอีกพันปีต่อมา มันน่าเจ็บปวดอย่างยิ่ง
อืม
เพราะสถานที่ที่เคยถูกให้คุณค่าทางจิตวิญญาณสูงขนาดนี้ กลับถูกมองด้วยสายตาที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงในยุคสมัยของเราเอง
เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการมองทรัพยากรโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ จากพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ กลายเป็นเพียงแหล่งหินที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับ รายงานจาก Voice ที วี เล่าลำดับเหตุการณ์ไว้ชัดเจนมากว่า การระเบิดหินมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แต่ยังเป็นการทำในระดับชุมชน
ค่ะ
จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริงๆ เกิดขึ้นในปี สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบแปด เมื่อคอรมอมีมติให้ใช้เทคโนโลยีทำเหมืองแบบใหม่ที่เรียกว่าขั้นบันได
อ่า ขั้นบันได
ครับ ใช้เครื่องจักรกลเต็มรูปแบบและเปิดให้เอกชนเข้ามาขอประทานบัตรสัมปทาน เขาคูหาก็ถูกระบุเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ แหล่งหินอุตสาหกรรมทั่วประเทศ มีเอกชนได้สัมปทานไปสองราย
และช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดสำหรับชุมชนก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของสัญญาสัมปทาน
หนักหนาสาหัสเลยครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริษัทเร่งระเบิดหินกันทั้งวันทั้งคืน ผลกระทบที่ตามมาคือบ้านเรือนกว่า สามร้อยยี่สิบหก หลังคาเรือนแตกร้าวจากแรงสั่นสะเทือน
โห
และยังมีมลพิษฝุ่นละอองที่ฟุ้งกระจายไปไกลถึง สาม กิโลเมตร
สามกิโลเมตรเลยเหรอคะ
ครับ ชาวบ้านป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ หืดหอบภูมิแพ้กันจำนวนมาก นี่ยังไม่นับรวมบาดแผลทางใจจากเสียงระเบิดและเสียงเครื่องจักรที่ดังสนั่นอยู่ตลอดเวลา
มันเป็นภาพที่ตามเราหดหู่ใจนะคะ เสียงระเบิดที่ดังจนกลายเป็นเสียงปกติในชีวิตประจำวัน มันคือต้นทุนที่ชุมชนต้องจ่ายอย่างมหาศาลจริงๆ
มหาศาลมากครับ ผมไปดูตัวเลขในรายงานมาเหมือนกัน คุณเอกชัยอิสระทะ ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ประเมินว่าภูเขาหายไปกว่าหนึ่งในสาม
หนึ่งในสาม
ครับ ขณะที่บริษัทเอกชนมีรายได้ไม่ต่ำกว่าปีละร้อยล้านบาท แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือข้อมูลที่คุณสุวรรณอ่อนรัตน์ไปค้นเจอตอนที่เป็นรองนายกเทศมนตรี เขาพบว่าเทศบาลได้รับค่าภาคหลวงแร่จากบริษัทเพียงปีละประมาณ สองแสน บาทเท่านั้นเอง
สองแสนบาท กับบ้าน สามร้อย กว่าหลังที่แตกร้าวกับสุขภาพของผู้คนกับระบบนิเวศที่ถูกทำลาย
ครับ
ตัวเลขนี้มันสะท้อนความขัดแย้งในการจัดการทรัพยากรระหว่างรัฐและทุนกับชุมชนท้องถิ่นได้อย่างเจ็บปวดมากเลยค่ะ มันคือคำถามสำคัญถึงความคุ้มค่าและการจัดสรรผลประโยชน์ที่เป็นธรรมว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่
ฟังแล้วก็เกิดคำถามเลยว่าแล้วชาวบ้านทำอะไรได้บ้าง พวกเขาลุกขึ้นสู้กันยังไง ซึ่งเรื่องราวการต่อสู้ของพวกเขาก็น่าสนใจไม่แพ้เรื่องโบราณคดีเลยครับ
เป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้มาแบบฉับฉวยนะคะ แต่มาจากการวางแผนและยุทธศาสตร์ที่น่าทึ่งมาก
เรื่องราวการลุกขึ้นสู้ของสมาคมพิทักษ์สิทธิชุมชนเขาคูหา มีจุดเปลี่ยนสำคัญตอนที่คุณสุวรรณอ่อนรัตน์กลับมาบ้านเกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วตกใจกับสภาพที่เกิดขึ้น
อืม
พอดีกับที่มีคนมาชวนลงเล่นการเมืองท้องถิ่น โดยชูนโยบายหลักคือการยุติเหมืองหิน เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วม แต่หนทางก็ไม่ได้ง่ายเลย
จากข้อมูลในรายงานสืบสวนสอบสวนจะเห็นว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นก่อนการเลือกตั้งด้วยซ้ำ หัวหน้าทีมที่ชูนโยบายนี้เป็นคนแรกถูกลอบสังหารเสียชีวิต
โห
แต่ถึงอย่างนั้นทีมของพวกเขาก็ยังชนะการเลือกตั้ง คุณสุวรรณได้เป็นรองนายกเทศมนตรี แล้วก็พยายามใช้กลไกของเทศบาลจัดเวทีรับฟังความเห็น แต่ก็พบความจริงว่าเสียงส่วนใหญ่ในสภากลับเข้าข้างบริษัทเอกชน จนสุดท้ายเขาทนไม่ไหวและตัดสินใจลาออกมา
แสดงว่าการต่อสู้ผ่านระบบการเมืองท้องถิ่นอย่างเดียวไม่เพียงพอ พวกเขาต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่
และนี่อาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญที่สุดจากรายงานสืบสวนสอบสวนเลยนะครับ คือการต่อสู้ของพวกเขาไม่ได้จบแค่การประท้วง แต่เป็นการเดินเกมที่แยบยลและมองการไกลมาก หลังจากลาออกมา พวกเขาระดมทุนกันไปซื้อที่นาผืนหนึ่งบริเวณเชิงเขาคูหา แล้วก่อตั้งโรงเรียนท้องนาเขาคูหาขึ้นมา
โรงเรียนท้องนา ชื่อน่าสนใจมากค่ะ แต่เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่แค่การสอนหนังสือใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันคือศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน เพื่อส่งต่อเรื่องราวการต่อสู้ให้คนรุ่นหลังก็จริง แต่หัวใจของมันคือยุทธศาสตร์ทางกฎหมายครับ
อ๋อ
คุณณัฐวรรณ อิสระทะ ผู้จัดการโรงเรียน อธิบายไว้ชัดเจนว่า การที่พวกเขามีที่ดินเป็นของตัวเองอยู่ตรงนี้ทำให้ในทางกฎหมาย พวกเขามีสถานะเป็นหนึ่งในผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง
โอ้โห นี่คือการมองการไกลมาก หมายความว่า หากในอนาคตมีการพยายามจะขอประทานบัตรครั้งใหม่ พวกเขาจะมีสิทธิ์เข้าร่วมในเวทีรับฟังความคิดเห็นอย่างเต็มภาคภูมิ
ครับ
และโรงเรียนท้องนาแห่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งเสียงที่คัดค้านที่มีน้ำหนักทางกฎหมายรองรับ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างกลไกป้องกันในระยะยาว ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และในที่สุด ความพยายามของพวกเขาก็สำเร็จ เมื่อสัมปทานหมดอายุลง บริษัทก็ไม่สามารถขอต่อใบอนุญาตได้อีก เสียงระเบิดที่เขาคูหาก็เงียบลงไป
ชัยชนะของพวกเขาจึงไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากการสร้างความเข้มแข็งจากภายในชุมชน และการวางยุทธศาสตร์ที่เข้าใจกลไกของกฎหมายอย่างลึกซึ้ง เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การประท้วง แต่เป็นการสร้างองค์ความรู้และพลังของพลเมืองขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ ค่ะ
และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบทบาทใหม่ของเขาคูหาครับ จากพื้นที่ขัดแย้งที่เต็มไปด้วยบาดแผล ตอนนี้เขาคูหากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว และแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสงขลา
ค่ะ
ภาพที่เราเห็นในปัจจุบัน แม้จะยังมีร่องรอยของการระเบิดหินเป็นริ้วๆ เหมือนขั้นบันไดให้เห็น เป็นเครื่องเตือนใจ แต่ขณะเดียวกันที่นี่ก็กลายเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นตกที่สวยงามมาก
นี่คือการเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งสองเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ เขาคูหาในวันนี้จึงไม่ได้มีคุณค่าแค่ในฐานะโบราณสถานพันปี หรือจุดชมวิวทางธรรมชาติ แต่คุณค่าที่สำคัญที่สุดที่ซ้อนทับอยู่คือ การเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิต
แหล่งเรียนรู้ที่มีชีวิตขยายความอีกนิดได้ไหมครับ
มันคือสถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงของนิยามคำว่า คุณค่าของทรัพยากรค่ะ
ครับ
จากอดีตที่เคยมีคุณค่าทางจิตวิญญาณในฐานะศาสนสถาน มาสู่ยุคที่ถูกตีมูลค่าทางอุตสาหกรรม ในฐานะแหล่งหินปูน และท้ายที่สุดมันได้คุณค่าใหม่ขึ้นมา คือคุณค่าแห่งเรื่องราวการต่อสู้ ความสามัคคี และความเข้มแข็งของชุมชน
อืม
บาดแผลจากการระเบิดหินที่ยังคงอยู่ ไม่ใช่แค่รอยแผลเป็นที่น่าเกลียด แต่มันคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ร่วมสมัยที่ทรงพลังอย่างยิ่ง
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากครับ ผ่านสองหน้าประวัติศาสตร์ของภูเขาลูกเดียว จากการเป็นศาสนสถานฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดในไทย สู่การเป็นสมรภูมิของคนตัวเล็ก ที่ลุกขึ้นมาทวงคืนบ้านเกิดของตัวเอง และพลิกฟื้นจากบาดแผลให้กลายเป็นสถานที่ที่มีความหมายลึกซึ้งสำหรับทุกคนในวันนี้
เรื่องราวของเขาคูหาทำให้เราต้องตั้งคำถามค่ะว่า เวลาที่เรามองภูเขา แม่น้ำหรือสถานที่ต่างๆ รอบตัวเรา เรามองเห็นเพียงความสวยงามทางธรรมชาติ หรือคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในตำราหรือไม่
ครับ
หรือแท้จริงแล้ว บนพื้นที่เหล่านั้นอาจมีร่องรอยของบาดแผล การต่อสู้ และชัยชนะของผู้คนในยุคสมัยของเราเองซ่อนอยู่ รอให้เราไปค้นหาและรับฟัง
สำหรับวันนี้เวลาของ ที จี เอส เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย หมดลงแล้วครับ
แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ
แล้วพบกันในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ